ไมอ่ะ คือ คนเป็นผู้นำเนี่ยนะคนเขาจะศรัทธาคนเขาจะกลัว คนเขาจะนับถือว่ามีบารมีเนี่ย พูดแล้วมันต้องทำและต้องทำให้ได้
ครับ
ไม่ใช่สักแต่พูดน้ำลายพ่นขึ้นฟ้าแล้วมาลดหน้าตัวเอง ไม่มีประโยชน์อะไรแสดงว่าคุณสักแต่พูด เพราะถ้าคุณบอกบอกว่าอันนี้มันคือหลักการที่ถูกต้องคุณก็ต้องมีพิสูจน์ให้เห็นว่า คนอื่นที่มาทำกับพลเมืองไทยกับประเทศไทยนอกเหนือจากหลักการนี้ต้องได้รับการปฏิบัติตอบโต้
ครับ
ในทุกทุกด้าน
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณปล่อยเขาทำตามอำเภอใจแล้วคุณมาพูดทำไม
อืม
คุณมาพูดเพื่ออะไร
ครับครับอาจารย์ยินดีวัชรพงศ์ต่อสุวรรณอดีตผู้พิพากษาท่านชี้ด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ย
อ่า
จริงๆถ้าคุณคิดว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อ่า
มันยังเป็นประโยชน์อยู่เนี่ย
ใช่
ก็ต้องทำให้มันเป็นประโยชน์จริงๆคือใช้เอ็ม
ก็ใช่
โอ ยู สี่สิบสาม มาตัดสินเรื่องนี้
ถูกต้อง
ไม่ใช่ยอมให้ศาลกัมพูชามาตัดสินเรื่องนี้แทน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่คุณปกป้อง
นี่แหละคือตลกไง
ครับ
คือนายอภิสิทธิ์เนี่ยมักจะบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มีประโยชน์
ครับ
นะทำให้เมื่อเวลามีปัญหาข้อพิพาทเราก็เจรจากันได้
ครับ
ทำให้กัมพูชาไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนมรดกโลก ทำให้เรายังไม่ทำให้เรายังไม่เสียดินแดน อธิบายใหญ่ พออาจารย์วัชรพงศ์ต่อสุวรรณนะท่านบอกว่าในเมื่อ เอ็ม โอ ยู นั้นมันมีข้อตกลงหนึ่งข้ออยู่แล้วว่า ถ้ามีข้อพิพาทกันในเรื่องเขตแดน มีข้อพิพาทระหว่างการเข้าออกระหว่างคนไทย
ครับ
ก็จะต้องมีการเจรจาและก็มีการส่งคนไทยกลับไปใช้ข้อนี้เป็นข้อเจรจาตกลงกัน ไอ้เวลามันจะเป็นเป็นเรื่องที่จะยกขึ้นมาเพื่อปกป้องสิทธิของคนไทย นายวิสิทธิ์หุบปากเลยไม่พูดถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ข้อนี้เลย
อืม
นะ
แต่เวลา
ทั้งทั้งที่ <laughs> มีมีระบุอยู่และอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมายาวนานในบรรดาประเทศที่มีเขตแดนติดต่อกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าเรากับลาวไม่ว่าเรากับพม่า เรามีการปฏิบัติต่อกันแบบนี้ตลอดเวลาคนไทย เข้ามาหนีเข้าเมืองมาในประเทศไทยก็ดี
อืม
เราก็ส่งตัวผลักดันกลับไป
ครับ
นะครับเราไม่เคยเอาขึ้นศาลดำเนินคดีนะครับเวลาคนไทยหลงเข้าไปในมาเลเซียหรือเข้าไปในพม่าหรือเข้าไปในเขมรก็มีข้อตกลงระหว่างประเทศที่ปฏิบัติต่อกันอยู่แล้วในเรื่องนี้
อืม
ในเรื่องการที่จะส่งตัวคืน
ครับ
ให้กับรัฐเจ้าของประเทศ
อืม
ความตกลงนี้ไม่ได้มีเฉพาะระหว่างประเทศในกลุ่ม อาเซียนและประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น โดยกฎการข้อปฏิบัติของกฎหมายระหว่างประเทศของสหประชาชาติก็ใช้หลักอันนี้
อืม
ในบรรดาประเทศที่มี border มีชายแดนติดต่อกัน
ครับ
แต่